สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูยุ่งในห้องเรียนออนไลน์ by ครูยุ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆนะคะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของเล่นของใช้นะคะ เด็กๆอยากจะไป ลองทำกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำของเล่นนะคะ เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าของเล่นที่คุณครูยุ่งจะพาเด็กๆทำในวันนี้คืออะไร คือจ๊ะเอ๋ไดโนเสาร์นะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ให้เด็กๆมาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมวันนี้ก็มีดังนี้นะคะ 1 คือใบงานไข่ไดโนเสาร์ที่คุณครูแจกไปนะคะ 2 ไม้ไอศกรีมที่คุณครูเตรียมให้ไปเช่นเดียวกัน กาว และก็กรรไกรนะคะ เด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเพื่อความปลอดภัยในการใช้กรรไกรนะคะ พร้อมแล้วลงมือทำกันเลยค่ะเด็กๆสำหรับขั้นตอนในการทำจ๊ะเอ๋ไข่ไดโนเสาร์นะคะ เด็กๆก็นำกระดาษใบงานที่เป็นรูปไข่ไดโนเสาร์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะนำมาตัดแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนเลย จะมีรูปของไข่ไดโนเสาร์อยู่2ลูกนะคะ ลูกที่1คือลูกที่ไม่มีรอยแตกนะคะ 1ลูกเด็กๆก็ตัดออกมา เลยนะคะ ให้เป็นรูปวงรีโค้งตามรูปไข่เลยนะคะ รูปที่2จะเป็นรูปไข่ไดโนเสาร์ที่มีรอยหยักรอยแตกนะคะ ก็ให้เด็กๆตัดมาเช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ ตัด ตรงช่วงรอยแตกของไข่ ไดโนเสาร์ฟองที่2ให้แยกออกมาเป็น2ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำรูปไดโนเสาร์นะคะ มาตัด ตามตัวเลยนะคะ ล็อกตามตัวเลยเด็กๆ ระหว่างที่เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็นำไดโนเสาร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็นำเปลือกไข่ด้านบนนะคะ เอามาติดไว้บนศีรษะของเจ้าไดโนเสาร์เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำเจ้าไดโนเสาร์นะคะ ทากาวติดลงไปบนไม้ไอศกรีมนะคะ แต่เด็กๆอย่าติดลึกมากนะคะ ติดให้อยู่ตรงช่วงตัวนะคะ ตรงช่วงขาของเจ้าไดโนเสาร์นะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็นำไข่ไดโนเสาร์ที่อยู่ส่วนล่างนะคะ ที่เราตัดออกมาเป็น2ชิ้นนะคะนำมาทากาวนะคะ บริเวณขอบๆเท่านั้นนะคะ เด็กๆอย่าทาทั้งหมดนะคะ เมื่อทาเสร็จแล้วก็นำไปแปะกับไข่อีกฟองหนึ่งที่เราตัดไว้ที่เป็นไข่เต็มฟองนะคะ จากนั้นเด็กๆก็เสียบเจ้าไดโนเสาร์นะคะ ลงไปตรงกึ่งกลางระหว่างไข่ไดโนเสาร์เลยนะคะ เด็กๆก็จะได้ขยับเจ้าไดโนเสาร์ได้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย ตอนนี้นะคะไข่ไดโนเสาร์ของครูยุ่งนะคะ ก็ขยับเขยื้อนได้แล้วเป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไข่ไดโนเสาร์ไปเล่นได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูยุ่งดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูยุ่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ